สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับออยและคุณแม่เกดนะคะ
ค่ะ ก็
อืม วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณแม่
เรา ต้องบอกก่อนว่าเรามาจาก เพจอะไร
ค่ะ
เรามาจาก ADKET Page นะคะ ซึ่งอยู่ใน Facebook นะคะ ติดตาม Facebook ของคุณแม่ได้ แล้วก็เข้าไปดูใน
แอดเกตเพจก็คือหาคำว่า
AdGate ได้ ค่ะ
ADKET นะคะ สะกดก็คือ ADKET นะคะ ADKET โอเค
ค่ะ
ADKET เพจนี้มีเพื่อ
คือ
เราจัดตั้งเพื่ออะไรคะคุณแม่
เพื่อให้ความรู้นะคะ แล้วก็อาจไปรวมไปถึงให้คำปรึกษานะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้าน อะไร การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตนะคะ สำหรับฆราวาสอย่างพวกเรา อย่างคนเป็นแม่บ้านเนี่ยค่ะ เป็นแม่บ้านอย่างคุณแม่เนี่ยนะคะ ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าคุณแม่นะคะ เพราะมันติดปากแล้ว อย่างคุณแม่เนี่ยก็จะใช้ประโยชน์ ความรู้ทางพุทธศาสนาเนี่ย มา ช่วยในการดำเนินชีวิตนะคะ ถามว่าดำเนินชีวิตแบบไหน ดำเนินชีวิตแบบฆราวาสนี่แหละค่ะ แบบคนทั่วๆไปที่จะต้องเอาตัวรอดในสังคมนะคะ คือทุกคนในปัจจุบันเนี่ยสังคมทุกคนเอาตัวรอดก็คือต้องหาเลี้ยงตัวเอง แล้วก็ทำตัวเองให้ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะคะ โดยที่เรายังรักษาความดีของตัวเองอยู่ ไม่ต้องไปคิดร้ายทำร้ายใครหรือว่าเอาเปรียบเบียดเบียนใครนะคะ เราก็ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างคนดีๆทั่วๆไปตามหลักการของพุทธศาสนา แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเพื่อให้มีความสามารถ เพื่อที่จะแข่งขันกับคนอื่นได้นะคะ ไม่ใช่เบียดเบียนคนอื่นนะคะ
อืม ดีมากเลยค่ะ
ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยปกติเราจะเขียนกันเนาะ
<laughs>
เขียนกัน
ใช่ปกติคุณแม่จะเขียนหนังสือ
จะเขียนหนังสือหรือว่าเขียนบทความลงไปในเพจ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่ามีรายละเอียด คือแต่ละหัวข้อเนี่ยมันมีรายละเอียดในการเขียนเนี่ยมากมาย ก็ตามอายุนะคะ ทำมานานแล้วแบบ เขียนไม่ไหว <laughs> เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันต้องใช้ความเขาเรียกนะคะ มีรายละเอียดมากนะคะ ก็เลย ใช้วิธี มาพูดคุยกันแบบนี้จะง่ายกว่า แล้วเก็บรายละเอียดมากกว่านะ
ค่ะ
ทีนี้ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะของการทำรายการนี้ของเราขึ้นมานะคะ
ใช่ ค่ะ
คุณหมอออย
ค่ะ
หมอออยอยากจะถามอะไรไหมคะ
<laughs> ก็อยากจะถามคุณแม่ว่าทำไม คนเราเนี่ยการใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยควรจะ มี มีคุณความดีเอามาเป็นที่พึ่งในการอยู่รอดนะคะคุณแม่
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้างั้นก็ขอเล่าเรื่องของตัวเองนิดนึงนะคะว่าเริ่มแรกของ การสนใจที่เข้ามาศึกษาหลักการทางพุทธศาสนาเนี่ยคือจริงๆเราก็รู้เรื่องพุทธศาสนาเนี่ยมากเยอะแยะแล้วจากการเรียนหนังสือจากอะไรก็ตามที่เป็นสภาพแวดล้อมต่างๆนะว่าให้เราทำดีนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการจริงๆก็ของพุทธศาสนาคือการสร้างปัญญาให้ตัวเองนี่การสร้างปัญญาให้ตัวเองเนี่ยก็คือสร้างไปทำไมสร้างเพื่อที่ว่าเราจะได้มีปัญญาหาเลี้ยงตัวเองนะคะการปัญญาหาเลี้ยงตัวเองได้ก็คือเราต้องเรียนหนังสือได้ต้องทำงานได้นะคะแล้วก็ต้องอะไรนะคะเหมือนกับ ต้องมีปัญญาในการที่จะดูแลชีวิตตัวเองเช่นหาเงินได้แล้วจะใช้ยังไงใช้ชีวิตยังไงถึงจะถูกต้องนะคะ คือพวกเราเนี่ยค่ะมันก็มีสอนอยู่ในพุทธศาสนาแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราชาวพุทธเนี่ยควรจะต้องอะไรนะคะ สนใจมากขึ้นก็คือหาวิธีจะสร้างปัญญาให้ตัวเองเนี่ยวันละเล็กวันละเล็กวันละน้อยคือนอกเหนือจากการอ่านแล้วเนี่ยจะต้องมีการฝึกฝนด้วยซึ่งจริงๆแล้วทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีวิธีการที่ฝึกฝนสำหรับฆราวาสโดยเฉพาะเลยคือปัจจุบันนี้ ที่เราทำไม่ค่อยได้หรือว่าที่เรามีความรู้สึกว่ามันยากเนี่ยเพราะว่าเราไปทำเลียนแบบนักบวชนะคะ
อืม
ทีนี้จริงๆแล้วทางพุทธศาสนาเนี่ยเขามีวิธีว่าเธอเป็นฆราวาสเนี่ยเธอก็ฝึกแบบนี้แบบนี้ซึ่ง
อืม
รายละเอียดในการฝึกเนี่ยเราจะค่อยๆค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะคะว่าเป็นหัวข้อความรู้ทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะอย่างของคุณแม่เนี่ยที่ศึกษาเนี่ยครั้งแรกเลยเพราะตอนนั้นท้อง
อืม
คือพอแต่งงานคือตอนแต่งงานแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรนะพอมีลูกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
รักลูกนะคะรักลูกก็เป็นห่วงลูกว่าเอ้ฉันจะเลี้ยงลูกยังไงดีให้ลูก
<chuckles>
มีชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็ปลอดภัยคือเรียนหนังสือได้คือว่ามีชีวิตดีๆก็คือว่า
ค่ะ
หมายความว่า มั่นคงนะคะคือเราปฏิเสธไม่ได้ต้องการความมั่นคงมั่งคั่งและความปลอดภัยนะคะ
อืม
อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของอะไรนะความต้องการของปุถุชนคนธรรมดาทั่วๆไปนี่เรากำลังพูดถึงความปรารถนาของ
อืม พื้นฐาน
ปุถุชนทั่วๆไปนะพื้นฐานนะคะว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไงให้มีความสุขนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เมื่อแม่มีลูกเนี่ยแม่ก็เลยเอ๊ะจะทำไงจะสอนลูกเรายังไงให้เก่งนะให้เก่งแบบว่า แล้วเอาตัวรอดได้ก็จึงหันมาศึกษาหลักธรรมในพุทธศาสนา
อืม
นี่ค่อยๆศึกษาศึกษาไปก็เอ๊ะไอ้สอนให้ทำดีสอนให้เป็นคนดีเนี่ยก็มีอยู่แล้ว ก็มันก็มีอยู่ด่านเดิมนะคือสอนกันทั่วๆไปอยู่แล้วแต่วิธีสอนว่าทำยังไงให้ลูกเก่งนี่สิ
ค่ะ อืม
ทำให้ลูกเก่งเนี่ยคือแบบเหมือนกับพัฒนาสมองนะคะอันเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาของแม่เลยเหมือนกับแม่พยายามหา point อันเนี้ย แล้วก็ศึกษามาเรื่อยนะคะจนกระทั่ง โชคดีที่ตัวเองเนี่ยทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์ คือคุณแม่เป็นนักวิทยาศาสตร์พอจบพอ เข้าทำงานตอนนั้นเข้าทำงานอยู่อะไร กรมวิชาการเกษตรนะคะ ในตำแหน่งวิทยาศาสตร์ทีนี้เราทำงานวิทยาศาสตร์เนี่ยการทำงานวิทยาศาสตร์มันต้องมีเหตุมีผลนะคะต้องมีเหมือนกับวางนะถ้าใครเรียนวิทยาศาสตร์ก็จะรู้นะว่ามีหลักการมีวิธีการมีการทดลองแล้วก็มีการเช็คผลการทดลองด้วยเช็คความถูกต้องเช็คอะไรเงี้ยทีนี้ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยทำให้แม่เนี่ยศึกษาพุทธศาสนานะก็ศึกษาพุทธศาสนาเนี่ยแบบวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ก็คือ ศึกษาว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนอะไรหลักการเนี่ยคืออะไรแล้วก็
ค่ะ
หลักการเนี่ยแบ่งสำหรับใครบ้างก็จะแบ่งออกเป็นสำหรับนักบวชนะแยกชัดเจนนะคะหลักการนี้วิธีการฝึกนี้วิธีการปฏิบัติแบบนี้นะสำหรับนักบวชวิธีการปฏิบัติแบบนี้หลักการแบบนี้สำหรับฆราวาส
อืม
ก็แบ่งแยกชัดเจนนะคะแต่ไม่เคยมีใครหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเลยเพราะฉะนั้นครั้งนี้แม่ก็จะหยิบประเด็นนี้มาพูดให้ชัดเจนว่าถ้าเรายังไม่ได้ปรารถนาจะไปนิพพานนะคะเราแค่เป็นฆราวาสที่ต้องการชีวิตที่สงบร่มเย็นแล้วก็มีความสุขตามสมควรแก่อัตภาพเนี่ยก็ให้ศึกษาแล้วก็ฝึกตัวเองตามแบบฆราวาสนะคะทีนี้พอ ศึกษาตามแบบฆราวาสเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็จะมีวิธีการชัดเจนนะคะว่าพระก็นักบวชก็ฝึกแบบนี้ฆราวาสก็ฝึกแบบนี้พอฝึกอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็ให้เช็คด้วยว่าวิธีการฝึกของเธอเนี่ยมีหลักธรรมนะคะวิธีการฝึกของเธอเนี่ยถูกต้องตามหลักธรรมที่ทรงแสดงไว้หรือเปล่า
อืม
ถ้าถูกต้องตามหลักธรรมเราผู้เป็นคนฝึกและปฏิบัติตามเนี่ยก็จะสบายใจใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้พอฝึกเสร็จแล้วก็มีวิธีวัดผลด้วยว่าวัดผลเนี่ยความรู้อันนี้เกิดหรือยังความรู้นี้เกิดหรือยังในศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่เป็นวิทยาศาสตร์จริงๆเพราะว่ามีทั้งหลักการคือทฤษฎีแล้วก็มีทั้งวิธีการปฏิบัติและมีวิธีการเช็คผล
อืม ค่ะ
คือมันครบถ้วนทุกประการเลยเพราะฉะนั้นทำให้เราเนี่ยเวลาที่เราปฏิบัติจริงๆเนี่ยถ้าเราศึกษาอย่างถูกต้องครบถ้วนนะคะไม่ใช่ตามๆกันไปนะคะ ศึกษาแบบว่าเอารายละเอียดนะคะเราก็จะพบว่า เราจะไม่มีวันหลงทางเลย แล้วเราจะรู้ด้วยว่าเราฝึกไปถึงแค่ไหนแล้วมีระยะทางอีกแค่ไหนยังมีองค์ความรู้อีกแค่ไหนที่เราจะต้องศึกษาต่อไปนะคะเนี่ยคือ ด้วยการศึกษาแบบเนี้ยจึงทำให้แม่เนี่ยค่อยๆเหมือนกับค่อยๆก้าวอ่ะแต่มันช้ามากเพราะว่ามันเหมือนกับการฝึกแบบเนี้ยมันไม่มีสอนใน
ค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ค่ะ
ต้องค่อยๆต้องค่อยๆค่อยๆศึกษาไปทำไปศึกษาไปทำไป ก็ใช้เวลานานมากแต่ว่าเมื่อเราได้เคล็ดลับเมื่อเราได้ผลแล้วเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วศาสนาพุทธเนี่ย ทฤษฎีเนี่ย เขาเรียกนะลุ่มลึกซับซ้อน พูดถึงนะคะแต่ปฏิบัติที่ด้วยพระปัญญาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงเอาไว้เนี่ยสอนพวกเราเนี่ยไม่ได้ยากเลยมันแบบว่าปุถุชนอย่างเราเนี่ยฝึกตามได้
อืม
แต่ต้องอาศัยความเพียรเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็ถัดมาก็คือเมื่อฝึกแล้วเนี่ยเราก็สามารถวัดผลตัวเองได้
อืม
และผลที่ออกมาเนี่ยก็เป็นไปตามความปรารถนาของคนนั้นเช่นอย่างเราเนี่ยเราเป็นฆราวาสนะคุณหมอออยอย่าปรารถนาอะไรคะ
ก็ปรารถนา ปัจจัยสี่ค่ะแล้วก็มีความสุขอยู่อย่างไม่อัตคัดอดสู <laughs> ก็อยู่ได้ในสังคม อย่างมีความสุขอะค่ะคุณแม่
แล้วก็ปลอดภัยด้วย
ใช
ปลอดภัยด้วยเพราะว่า
่
อย่างหนึ่งที่พระเจ้าเนี่ยในพระพุทธศาสนาเนี่ยทรงแสดงไว้นะคะท่านก็บอกว่าอันหนึ่งที่ฆราวาสเนี่ย อะไรนะมงคลสำหรับชีวิตเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ย ห่างไกลจากคนพาล
อืม
แล้วเวลาที่คุณแม่เนี่ย อะไรนะฝึกปฏิบัติไปเนี่ย คือนอกจากต้องการความมั่นคงมั่งคั่งแล้ว
อืม
<laughs> ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของเพราะเราต้องการแบบฆราวาสไงคะ
ค่ะ
เราต้องการความมั่นคงมั่งคั่งเพื่อเราจะได้สามารถที่จะ มีปัจจัยสี่เนี่ย เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครั่วใช่ไหมคะแล้วเราก็ยังปลอดภัยห่างไกลจากคนพาลด้วยอันนี้สำคัญมากสำคัญมาก
ใช อืม
นะคะนี่เราก็เริ่มเกริ่นกันมานานแล้วก็จะพบว่าศาสนาพุทธให้ประโยชน์
ใช
ทั้งทางโลกและทางธรรมนี่คุณแม่ก็ขอแนะนำนะว่าเริ่มต้นของการฝึกทั้งหลายเนี่ยก็ให้เริ่มต้นปรารถนาบอกไม่ต้องไปสูงมากมายว่าฉันจะหลุดพ้นนะยังไม่ต้องนะเอาว่าวันนี้เมื่อฝึกแล้วฉันมีปัญญา
่
ที่จะ อะไรนะทำงานตัวเองนะทำงานทำหน้าที่ที่บทบาทของตัวเองที่มีอยู่ในขณะนั้นน่ะ ได้อย่าง ถูกต้องนะคะไม่ผิดพลาด
อืม ค่ะ
เช่นวันนี้ ถ้าเป็นคุณแม่นะคุณแม่ก็ตอนนี้จริงๆบทบาทแม่ก็ยังมีอยู่แต่ว่าค่อนข้างไม่ค่อยชัดเจนแล้วเพราะว่าลูกๆโตกันหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะชัดเจนหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็คือทำหน้าที่แม่เนี่ยทำบทบาทของแม่เนี่ยครบถ้วนดูแลลูกทุกวันอะไรคะถ้าบทบาทภรรยาก็คือวันนี้เราทำหน้าที่ภรรยาดูแลบ้านเรือนนะคะแล้วก็ทำอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะทำหน้าที่ของภรรยาเนี่ยครบถ้วนไหม แล้วก็ถ้าเป็นบทบาททางโลกที่แบบว่าทำมาหากินนะเราทำงานผิดพลาดไหมไอ้อย่างเช่นคุณหมอออยเนี่ยวันนี้
อืม ค่ะ
อยากอะไรเข้าถ้าทางหน้าที่การงานเนี่ยอยากอะไร
ก็ อยากดูแลคนไข้ให้สมบูร ที่สุดแล้วก็คนไข้ก็ happy กลับบ้าน
อืม
ค่ะ
คือมันจะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยเมื่อ คุณหมอออยเนี่ยมีศักยภาพนะคะ นี่ศาสนาพุทธสอนอะไรศาสนาพุทธเนี่ยสอนเรื่องศักยภาพจริงๆแล้วนะคะสอนเรื่องการพัฒนาศักยภาพนี่การพัฒนาศักยภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันยาวมาก
ค่ะ อืม
ประเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาคุยรายละเอียดเรื่องการพัฒนาศัก่ยภาพ
ค่ะ ใช
เนี่ยทำยังไง
ทำยังไง
ค่ะงั้นวันนี้ก็
ค่ะ
คราวนี้ไม่ใช่วันนี้คราวนี้คลิปนี้แค่นี้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เราลาไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจเทคนิคเนี่ยต้องติดตามคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะติดตามไปเรื่อยๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ